ดีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ยายพินจะพามานำเสนอเมนูที่เข้ากับฤดูกาลนะจ๊ะ นะจ๊ะ อันนี้กะปิจ้ะ กะปิ 2 ช้อนใส่ไปเลย กะปิ 2 ช้อนใส่ไปเลย นี่ในหม้อมีอะไร ในหม้อมีน้ำตาลกับแบะแซ ยายพินใส่แบะแซไปหน่อยหนึ่งเนาะ แบะแซที่วันนั้นยายพินทำผลไม้ดองแช่อิ่มเหลืออยู่ก็เลยใส่ไป กะปิยายพินใส่ไป 2 ช้อนนะ นะจ๊ะ ถ้าใครทำไม่เป็นถือว่าพลาดนะ น้ำปลาหวานไอ้เนี่ย ปลาหวานกะปิ ใส่น้ำปลาก็ได้นะจ๊ะ แต่นี่ยายพินว่ากะปิมันก็หอมดิ ยายพินใส่ไป 2 ช้อนเลยนะ ใส่น้ำปลาปนกับกะปิก็ได้ หรือใส่กะปิอย่างเดียวก็ได้ ชิมมาเลยจ้ะ เอาตามที่ชอบใจจ้ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะ แต่ถ้าใส่กะปิมากสีมันจะดำจ้ะ เดี๋ยวยายพินใส่เกลือเม็ดไปจักต้อยหนึ่งเนาะ เพิ่มความเค็มอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ย เกลือเม็ดเนี่ย เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ พอละ เกลือเม็ดล้างน้ำแล้วใส่ลงไป แล้วเคี่ยวไฟเบาๆ ถ้าใส่กะปิมากมันจะดำจ้ะ มันจะดูไม่น่ากิน เดี๋ยวพาไปดูเนี่ย ดูมะม่วงบ้านยายพินมันออกลูกเนี่ย น่าทำน้ำปลาหวานไหมจ๊ะ เต็มต้นเลยเห็นไหม รุ่นแก่แล้วก็มี รุ่นเล็กๆก็มี เพิ่งออกเป็นช่อก็มี เป็นปั้นๆเลยนะ ปีนี้อากาศดี มะม่วงดกมากเลยจ้ะ ก่อนตอนที่ว่ายังไม่ทำหลังคาตรงนี้ยายพินเอื้อมเก็บถึงเลยจ้ะ ลูกเต็มต้นเลยเนาะ หลังบ้านก็มีนะ เป็นพั่วๆเต็มเลย แก่ละ วันก่อนสอยมา แต่วันนี้ยายพินไปซื้ออันนี้มา ซื้อแก้วขมิ้นมาโลหนึ่ง 20 บาท ปีนี้มะม่วงถูกจ้ะ เก็บมาใหม่ๆ ยางสดๆเลยนะเนี่ย เคี่ยวก่อนนะ ขอเวลาเคี่ยวสักจิ๊ดหนึ่งเนาะ จ้ะ หลังจากเดือดขนาดนี้เราก็ชิมเลยนะ เอาเค็ม หวานเค็มตามที่เราชอบใจอะจ้ะ แต่ยายพินชอบหวานนำเนาะ หวานนำเค็มจ้ะ แค่นี้ปิดแก๊สได้ละ จึ๊บ แค่นี้น้ำตาลปี๊บเป็นครึ่งกิโลนะเนี่ย ตามด้วยอะไรเนี่ย ใส่ไปเลยจ้ะ ช่วงนี้หอมแดงถูกๆ กับพริกขี้หนูซอย ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลยจ้ะ หอมดิบ หรือจะเจียวก็ได้จ้ะ เคี่ยวจนเหนียวๆ ให้มันเหนียวๆ นะจ๊ะ หอมกรุบ นี่จ้ะ กุ้งแห้ง ใส่อย่าใส่หมดนะจ๊ะ กุ้งแห้งเอาไว้โรยเวลาเราจะกินอีกจ้ะ ก็ลองนึกดูเนี่ย ถ้าชอบเค็มก็เติมไอ้นี้ลงไปอีกได้ ถ้าชอบเค็มก็เติมเกลือเติมอะไรไปอีกได้ ถ้าชอบเผ็ดก็เติมพริกผงลงไปจ้ะ เวลาจะกินน่ะ สุดยอด เค็ม หวาน ใส่กุ้งไปอีกหน่อยหนึ่ง แต่กุ้งเวลาเราต้องขยักมั่ง เวลาเราจะกินแล้วเราค่อยโรยอีกทีหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ขอเวลาตักใส่ถ้วยก่อนนะจ๊ะ ช่วงนี้ยายพินแพ้ท้องจ้ะ เพื่อนดูนะ น่ากินมาก ขอเวลาตักใส่ถ้วยหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอยายพินซอยมะม่วงให้เป็นชิ้นบางๆ หน่อยเนาะ มันหนาไป ฟันยายพินเคี้ยวไม่ถนัดเนาะ น้ำลายจะไหลจ้ะ เวลากินนะจ๊ะ มะม่วงน้ำลายยายพินจะไหล ช่วงนี้บอนท้อง ยายพินแพ้ท้องแทนบอนเนี่ย ดูนะจ๊ะ ใส่ไปเยอะน้ำเชื่อมเราไม่ต้องเสียดาย นี่จ้ะ น้ำเชื่อมเยอะๆ เสร็จแล้วเนี่ย จะว่าเยอะไป ใส่พริกก่อน ใส่พริกอีกหน่อยนึง เผ็ดๆ เพิ่มเผ็ดอีกสักนิดหนึ่งรสชาติ มา มา นี่มะม่วงสดนะ ไม่ใช่มะม่วงดองนะ ยายพินก็จะไปนั่งกินละ พอไหมน้ำเชื่อม ไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานกัน นี่จ้ะ ข้างบ้านยายพินก็เปิดเพลงเสียงดังนะ ไปกินหน้าบ้านดีกว่าเนาะ